สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ห้าร้อยสิบสี่กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มติดตามและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถสอบถามมากันได้เลยนะครับ ไลน์แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับแต่ละรายการนะครับผมก็จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี เลยนะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมดูให้ชอบใจว่าสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งใน อี พี นี้นะครับผมได้นำมาแบ่งปันให้พี่ๆทั้งหมด สามสิบสอง รายการด้วยกันนะครับผมเริ่มต้นตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งตรงด้านบนนี้นะครับไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายก็คือหมายเลขสามสิบสองตรงด้านล่างนี้เลยนะครับผมท่านได้ดูแล้วชอบใจองค์ไหนนะครับผมก็สามารถจดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับพี่ๆจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการนะครับผมก็จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเหมือนที่เน้นย้ำในทุกๆครั้งเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะครับสำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆรุ่นแรกนะครับผมนี่นะครับพ่อกวยชุตินาธาโรนะครับผมองค์นี้นะครับมาพร้อมนะครับผมกับการ์ดประกาศนียบัตรที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยองค์นี้นะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมนี่นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามปีพศสองพันห้าร้อยสี่นะครับผมพร้อมการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับผมรีบโทรรีบสอบถามนะครับเข้ามากันได้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้แล้วนะครับผมนี่นะครับผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สวยงดงามนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่หนึ่งนะครับใน อี พี นี้นะครับ พ่อกวยนะครับพี่ๆวัดโคสิตารามนะครับผมถัดมาครับผมเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมองค์นี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับซูมกล้องออกมานะครับผมแล้วก็นำนะครับผมกรอบรูปบานใหญ่นะครับผมเอามาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับและนี่ก็จะเป็นกรอบรูปบานใหญ่นะครับผมของหลวงพ่อทวดนะครับผมวัดช้างให้นะครับเป็นเหรียญยอดนิยมนะครับผมรายการที่แปดสามเจ็ดนะครับผมเนี่ยนะครับเป็นองค์ที่ชนะรางวัลนะครับพี่ผมได้มาพร้อมกับกรอบรูปบานใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมถ้าหากท่านใดเช่าไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกันเลยนะครับผมเนี่ยนะครับสำหรับรายการนี้นะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่สองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมเนี่ยนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคานะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อทวดองค์นี้นะครับผมนี่นะครับ หนึ่งพัน บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่สองแล้วนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม อยู่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการที่สองนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทิมนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับผมวัดช้างให้นะครับ หมายเลขสองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับราคาเปิดแบ่งปันนะครับผม หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดสนใจก็รีบโทรรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สามนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับ นาคปลกนะครับผมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกล่องกำมะหยี่สีแดงเดิมๆเลยนะครับผมหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่สามนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม เป็นเหรียญนะครับผมนาคปลกนะครับผมหลวงปู่ทิมลงยานะครับ ลงยาสีแดงนะครับผมเนี่ยนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับผมอิสริโกนะครับผม รายการนี้นะครับผมเนี่ยนะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับต่อโค้ดหมายเลขนะครับผมหนึ่งห้าเจ็ดนะครับพี่ๆเป็นปีสองห้าห้าหกนะครับผมเป็น นี่นะครับเป็นเหรียญนะครับผมนาคปลกนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สามแล้วนะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมนี่นะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับผมให้พี่ๆพิเศษเลยนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผมปีสองสี่หกห้านะครับผมวัดคงคารามนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อฉุยหมายเลขนี้นะครับผมมาพร้อมกันสามองค์แบบนี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคาเก้าร้อยบาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม สามรายการนะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สี่แล้วนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผม ผมลงกล้องให้ดูชัดๆเลยนะครับผมสามองค์นี้นะครับ เก้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับอันนี้เป็นองค์แรกนะครับผม ถัดมาก็เป็นองค์ที่สองนะครับ เป็นสามองค์สามเนื้อเลยนะครับผมผมได้มาแบบนี้ก็แบ่งปันให้พี่ๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ ปีสองสี่หกห้านะครับผม อันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับผมในชุดนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ถัดมาครับผมเป็นองค์ที่สามนะครับผมในชุดนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงดงามครับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อฉุยนะครับ ปีสองสี่หกห้านะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม ท่านใดสนใจก็รีบสอบถามเข้ามากันได้นะครับ ไลน์ แอดนะครับผมหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสามสองห้าหนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับ มีไลน์เดียวแล้วก็มีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับ ก็จะมีไลน์ส่วนตัวนะครับผมก็ใช้เบอร์นั้นแอดมาได้เลยนะครับพี่ๆถัดมาครับหมายเลขห้าครับเหรียญพ่อเกษมปีสองห้าหนึ่งแปดครับสำหรับเหรียญพ่อเกษมนะครับผมหมายเลขที่ห้านี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับมณฑลทหารบกที่เจ็ดนะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม สำหรับนะครับผมเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมถ้าใครสนใจก็ รีบโทรนะครับรีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่ห้าแล้วนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผมถัดมาครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับองค์นี้นะครับผมเป็นหลวงพ่อแดงนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่หกนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับเป็นหลวงพ่อแดงนะครับผมเ, เนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมนี่นะครับ พระครูยานวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับ เป็นปีสองพันห้าร้อยสามนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม นี่นะครับลงกล้องให้ดูกันชัดๆเลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้นะครับ นี่นะครับ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ผมได้แบ่งปันมาแบบนี้เลยนะครับผมราคาห้าร้อยห้าสิบนะครับ ถัดมาครับผมเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนนะครับผมองค์นี้สี่ร้อยห้าสิบนะครับ เหรียญเศรษฐีนะครับผมหรือว่าเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนนั่นเองนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับเป็นรายการที่เจ็ดแล้วนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ดูให้ชอบนะครับผมดูให้ถูกใจนะครับ กันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ หลวงปู่หมุนนะครับผม เหรียญมังกรคู่นะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับถัดมาครับผมหลวงปู่แพ้วครับหมายเลขแปดนะครับองค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับลาผลภูนทวีนะครับผมเหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับอายุเก้าสิบแปดปีนะครับพี่ๆเหรียญ ฉลองสร้างกุฏินะครับผม นี่นะครับองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขแปดนะครับ ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆ เหรียญนะครับผมสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ สำหรับนะครับผมหลวงปู่แพ้วนะครับผมวัดลังมันนะครับผม นี่นะครับอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม นี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับ ถัดมาครับผมหมายเลขเก้าครับเป็นใบขี้เหล็กนะครับผมองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่เก้าแล้วนะครับผม เป็นเหรียญนะครับผมใบขี้เหล็กนะครับผมหลวงปู่แพ้วนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมต่อโค้ดนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับผม อันนี้ออกปีสองห้าสี่เจ็ดนะครับ องค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับถัดมาครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับพระสมเด็จหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบแล้วนะครับผมองค์นี้นะครับสามร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จนะครับผมเป็นเนื้อเปียกทองนะครับหมายเลขสิบนะครับผมใน อี พี นี้นะครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับเป็นเนื้อเปียกทองนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ถ้าได้สนใจก็รีบโทรนะครับรีบสอบถามนะครับผม เข้ามากันได้เลยนะครับผมสำหรับนะครับ พระสมเด็จนะครับผมเนื้อเปียกทององค์นี้นะครับ ลองดูให้ชอบนะครับผมลองดูให้ถูกใจนะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบแล้วนะครับพี่ๆ ถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญนะครับผมครูบาศรีวิชัยนะครับผมจังหวัดลำปางนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกรปลุกเสกนะครับผมเหรียญนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับ นี่นะครับผม สามร้อยบาทนะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับผม นี่นะครับปีสองสี่แปดสองนะครับผม เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม นี่นะครับอันนี้มีตำหนิตรงนี้นะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทเลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสวยงดงามครับสำหรับรายการที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมเหรียญนะครับผม ครูบาศรีวิชัยนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับ นี่นะครับจังหวัดลำปางนะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่สิบสองนะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญนะครับ หลวงพ่อเต๋คงทองนะครับผมเหรียญนี้สี่ร้อยบาทนะครับผมเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับ หมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับดูกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อเต๋คงทองหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมลงกล้องให้ดูกันชัดๆเลยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขสิบสองนะครับเป็นเหรียญเงินขวัญถุงนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับ ถัดมาครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับผมปู่ดูวัดสระแกนะครับพี่ๆเหรียญนี้สี่ร้อยบาทนะครับอันนี้อยู่ในเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเลี่ยมปิดด้านหลังนะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่ดูนะครับนี่นะครับ พระพรหมปัญโยนะครับพี่ๆ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับอยู่ในเลี่ยมปิดด้านหลังแบบนี้เลยนะครับผมถัดมาครับผมเป็นครุฑนะครับผมหลวงพ่อเสงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมหมายเลขนี้นะครับครุฑหลวงพ่อเสงนะครับผมหมายเลขที่ สิบสี่นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมลงกล้องให้ดูกันชัดๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับพญาครุฑนะครับผมหลวงพ่อเสงนะครับ นี่นะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับผม วัดบางนานะครับปีสองห้าสองสองนะครับท่านใดสนใจนะครับผมอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม ไลน์ แอดเลยนะครับหนึ่งเจ็ดสี่นะครับ โอ ไอ พี ที คิว เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หกนะครับผมถัดมาหมายเลขสิบห้าแล้วนะครับพี่ๆหมายเลขสิบห้านี้นะครับก็จะเป็นนะครับผมเหรียญนะครับหลวงปู่ไข่นะครับผมองค์นี้นะครับผม เอ่อห้าร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับหลวงปู่ไข่นะครับผมวัดเชิงเลนนะครับผมองค์นี้นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับดูกันชัดๆเลยนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่ไข่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม รายการที่สิบห้านี้แล้วนะครับพี่ๆด้านหลังมีรอยจานมือแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมรอยจานนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่สิบห้านะครับผมห้าร้อยห้าสิบนะครับผม ถัดมาครับผมเป็นปิดตามหาอุตโมนะครับหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับปิดตายันยุ่งนะครับองค์นี้สี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบหกนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับลงกล้องให้ดูกันชัดๆเลยนะครับผม เป็นปิดตามหาอุตโมนะครับ นี่นะครับ ถัดมาครับผมเป็นเหรียญผู้ดูนะครับผมหลวงปู่ทวดเปิดโลกนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆองค์นี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมหมายเลขสิบเจ็ดนะครับผม สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อทวดเปิดโลกนะครับผมนี่นะครับหลวงปู่ดูวัดสะแกปลุกเสกนะครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดนี้นะครับ นี่นะครับผมพระพรหมปัญโยวัดสะแกนะครับปีสองห้าสามสองนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม สี่ร้อยบาทนะครับผมถัดมาครับผมจะเป็นเลทหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นเลทลงยานะครับผมน่าจะสองบาทนะครับพี่เลทนี้นะครับ นี่นะครับผมเป็นเลทหลวงพ่อกวยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อกวยชุตินาถโรวัดโคสิตารามปีสองห้าหกหนึ่งนะครับ นี่นะครับผม หมายเลขที่สิบแปดนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ หัวเลทนะครับผมลงยาสีแดงนะครับ ด้านข้างเป็นลงยาน้ำเงินนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยงดงามเลยนะครับผมท่านใดได้ไปแล้วก็สามารถขึ้นข้อมือได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ นี่นะครับหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆชุตินาถโรวัดโคสิตารามนะครับ ปีหกหนึ่งนะครับผม นี่นะครับสวยงดงามครับสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมทุกรายการนะครับองค์นี้ก็สี่ร้อยบาทนะครับถัดมาครับเป็นเหรียญปุสุกวัดปากคลองมะขามเฒ่าหมายเลขสิบเก้านะครับผมรายการนี้นะครับเหรียญปุสุกนะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมปีสองสี่หกหกนะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่ๆหรือว่าพระครูวิมลคุณากรนะครับนี่นะครับจังหวัดชัยนาทนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เป็นหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ลงกล้องให้ดูกันชัดๆเลยนะครับผมท่านใดสนใจหมายเลขไหนนะครับ สนใจรายการไหนก็ทักเข้ามาพูดคุยนะครับโทรเข้ามาสอบถามนะครับผมกันได้เลยนะครับ ถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบครับเป็นเอ่อเหรียญกลมใหญ่นะครับพี่ๆเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับผม หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับผมรุ่นย้อนรอยนะครับผม นี่นะครับ ร้อนยอยทุเอ่อย้อนรอยธุดงค์นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมรุ่นย้อนรอยนะครับผมธุดงค์นะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ นี่นะครับดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผม สามร้อย บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ เอ่อ ยี่สิบ นี้นะครับผมนี่นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับปูเอี่ยมนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นพระปิดตานะครับผม สวยงดงามครับหมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผม ลองดูให้ชอบนะครับผมลองดูให้ถูกใจนะครับ ถ้าใครสนใจรายการไหนอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรายการไหนนะครับสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับ เสาห้าบูชาครูนะครับผมหลวงปู่หมุนนะครับลงยาแดงนะครับเหรียญนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับเหรียญเสาห้าบูชาครูนะครับผมหลวงปู่หมุนนะครับลงยาแดงนะครับ นี่นะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมอายุหนึ่งร้อยห้าปีนะครับ หลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับต่อโค้ดตองสี่ด้วยนะครับผมนี่นะครับ เป็นเหรียญเสาห้าบูชาครูนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมถัดมาครับผมเป็นปิดตาปุโตะนะครับผมอันนี้เป็นปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับองค์นี้สามร้อยบาทนะครับผมสามร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับผมนี่นะครับดูเนื้อหามวลสารกันได้เลยนะครับผม สวยงดงามแบบนี้นะครับผม สามร้อยบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมหมายเลขนี้นะครับถัดมาครับผมเป็นเหรียญนั่งพานนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับพี่ๆหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับผมรายการนี้นะครับสามร้อยห้าสิบนะครับผม สำหรับเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับผมนี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟแบบนี้เลยนะครับผม สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับพี่ๆเหรียญนั่งพานนะครับผม อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับผมท่านใดดูแล้วสนใจนะครับสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับพี่ๆหมายเลขที่ยี่สิบสามแล้วนะครับผมนี่นะครับสามร้อยห้าสิบนะครับถ้าใครสนใจหลากหลายรายการก็มีราคาพิเศษให้นะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับอันนี้เป็นนางพญานะครับพี่ๆนี่นะครับ กรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมรายการนี้เปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับอาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับพี่ๆนี่นะครับดูกันชัดๆแบบนี้ ก็ได้เท่านี้นะครับพี่ๆนี่นะครับลงกล้องผมลงให้สุดๆเลยนะครับ นี่นะครับดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผมองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้ครับสี่ร้อยบาทนะครับสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบสี่นี้นะครับผมถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับผม รายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับ พระพุทธชินราชครับผมสามร้อยบาทนะครับเป็นพิมพ์แต่งฉลุลอยองค์นะครับพี่ๆสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบห้านี้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสำหรับพระพุทธชินราชนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์แต่งฉลุนะครับผม นี่นะครับสวยงดงามครับหมายเลขยี่สิบห้านะครับผมสามร้อยบาทนะครับ พร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่ยี่สิบหกครับเหรียญบุโต้นะครับผมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับ นี่นะครับเป็นปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผม สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ลองดูให้ชอบนะครับผมลองดูให้ถูกใจนะครับผมกันได้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนะครับพี่ๆปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผม ถ้าได้สนใจก็รีบโทรนะครับรีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับถัดมาครับผมเป็นเหรียญปิดตานะครับผมพ่อแก้วเกสาโรสองห้าหนึ่งเก้านะครับเหรียญนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับผมนี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะครับพี่ๆหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับผม ลองดูให้ชอบนะครับผมลองดูให้ถูกใจนะครับ กันได้เลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับผมถัดมาครับผมเป็นเหรียญพ่อทวดหมายเลขที่ยี่สิบแปดครับเหรียญนี้ก็สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับพ่อทวดวัดช้างให้นะครับด้านหลังก็เป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับผม จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รูปภาพก็มีให้รับชมนะครับผมพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้เช่าบูชาไป กันอย่างแน่นอนเลยนะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังก็เป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับหรือว่าอาจารย์ทิมนั่นเองนะครับผม สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับหมายเลขที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับถัดมาครับผมหมายเลขยี่สิบเก้าครับพระผงของขวัญนะครับผมองค์นี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญหลวงพ่อสดนะครับ วัดปากน้ำนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับดูผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ พร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอเลยนะครับผมถัดมาครับหมายเลขที่สามสิบนะครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับ พระพุทธโสธรนะครับผมเมืองฉะเชิงเทรานะครับเป็นปีสองสี่หกศูนย์นะครับพี่ๆเหรียญนี้สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพระพุทธโสธรนะครับ เมืองฉะเชิงเทรานะครับผมปีสองสี่หกศูนย์นะครับผม นี่นะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆลงกล้องให้ดูชัดๆแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สามสิบแล้วนะครับผมหรือว่าสามสิบนั่นเองนะครับถัดมาครับผมเป็นเหรียญนะครับผมหมายเลขที่สามสิบเอ็ดนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นเหรียญ หลวงพ่อคงนะครับผม นี่นะครับหลวงพ่อคงนะครับปีสองห้าสองหนึ่งนะครับผมเหรียญนี้สามร้อยบาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมสำหรับ เหรียญพ่อคงนะครับผมสามร้อยบาทนะครับ ดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผม นี่นะครับสวยงดงามครับ ใบหน้าหลวงพ่อคมชัดเลยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผม หมายเลขที่สามสิบเอ็ดแล้วนะครับผมสามร้อยบาทนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม ถัดมาครับผมเป็นรายการที่สามสิบสองแล้วนะครับผมเป็นรายการสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นเหรียญพ่อคูณนะครับผมรุ่นสร้างบารมีนะครับปีสองห้าหนึ่งเก้าเนื้อทองแดงรมดำนะครับองค์นี้สามร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ เป็นจานมือแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับผมวัดบ้านไร่นะครับผมอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ รอยจานชัดๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมองค์นี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สามสิบสองนี้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้เลยนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับหรือว่ากดปุ่มให้ทางช่องของผมนะครับผมอย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของผมด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยก็คือปุ่มกระดิ่งนะครับพอดีว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมพี่จะได้ไม่พลาดกันนะครับผมแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสอบถามเข้ามากันได้ไลน์แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผมแอดหนึ่งเจ็ดสี่นะครับ โอ ไอ พี ที คิว เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำกันอีกสักครั้งนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมทางช่องของผมนะครับพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมไม่มีบวกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ